วันสองวันนี้ไวรัลที่เป็นกระแสมากก็คือ
จริงๆแล้วฉันคือประธานบริษัท
ฉันเป็นประธานบริษัทมันคืออะไรคือลักษณะของพี่เนี่ยส่วนมากเนี่ยคนมาติดต่อเรื่องประธานเหมือนกันส่วนมากเป็นที่ผ่านมาเนี่ยประธาน
เออ ประธานอะไร
ทอดกฐิน
อ่า
แต่พี่ก็บอกว่าวงเงินพี่ไม่ถึงจริงพี่ได้เป็นแค่กรรมการ
อันนี้ไม่ใช่ประธานบริษัทแบบนั้นมันเป็นเรื่องราวเป็นละครใน
อืม
TikTok ละครสั้นคุณธรรมที่คุณพลอยชิดจันทร์เนี่ยนะเขาทำแบบนี้ใน TikTok มานานแล้วเหมือนละครคุณธรรมในจีนจำได้ไหม่
ใช
แล้วรับบทอ่ะเป็นจริงๆแล้วมีคอนเทนต์มานานก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก็เป็นกระแส
อ๋อ อ่ะ
ว่าประธานบริษัทปลอมตัวเป็นคนใช้บ้าง
อืม
ประธานบริษัทโดนเพื่อนเนี่ยสมัยอดีตสมัยเรียนหนังสือเนี่ยสมัยเป็นเพื่อนดารากันอย่างเงี้ยโดนดูถูกว่าทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้
อืม
สรุปเป็นเจ้าของเต็นท์รถเป็นประธานบริษัทคอนเทนต์แบบนี้มีเยอะๆเลยใน TikTok
อา ๆ คอนเทนต์เยอะ ใช
แล้วทำไมอยู่ดีเพิ่งมาฮิตอ่ะ
่
ก็นี่ไงก็คือเรื่องราวเนี่ยเขาเอาคนทั้งครอบครัวของเขาเนี่ยคุณผู้ชมขามาเล่นในโฆษณาเขาเรียกว่าละครคุณธรรมใน
เออ
TikTok เป็นละครสั้นแบบนี้ทั้งครอบครัวเลยไม่
ค่ะ
อ๋อ
ว่าจะเป็นลูกๆคุณสามีคุณพลอยชิดจันทร์เอามาเล่นหมดรวมถึงพี่รู้ไหมว่าร้านคาเฟ่เขาที่เชียงใหม่อ่ะ
โดนหมด
เออ
ค่ะ
แปะป้ายรับสมัครเลยหนูเพิ่งไปกินข้าวมาไปกินกาแฟมาไปกิน
เออๆ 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 ๆ
อืม
ขนมมาเปิดรับสมัครนักแสดงละครสั้นคุณธรรมในร้านกาแฟร้านคาเฟ่ของเขาเลยแล้วมีคนไป
อืม
casting เยอะมากที่เชียงใหม่
เลิศ เลิศ
ใช
อ๋อ
เลิศมากคือ
่
ล่าสุดเนี่ยเขาใช้ชื่อคลิปว่าสายลับรปภใช่ไหมพี่หมู
ใช่สายลับ
เออ
รปภ. แต่ประโยคเด็ดที่กลายเป็น viral เนี่ย ฉันเป็นประธานบริษัท
ใช
อ่ะ
อื่ ม
หลายท่านที่รู้แล้วอ่ะเดี๋ยวดูซ้ำไปพร้อมกันหลายท่านที่ยังงงงอยู่เอ๊ะทำไมลูกหลานโพสต์บางทีเจ้านายงงว่าเฮ้ยจะมาเทียบฉันฉันเหรอว่าฉันเป็นประธานบริษัทเดี๋ยวโดนไล่ออก
จริงๆถูกบางคนไม่รู้เดี๋ยวให้ดูก่อนมะ
อ่ะ
ให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดกันต่ออ่ะเชิญค่ะ
เออท่านประธานครับ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
ท่านประธานงั้นเหรอ
ประธาน
เนี่ยเหรอ คือคนคุณภาพที่นายเลือกมา อาม นายเป็นหัวหน้าฝ่ายรปภ แต่มีอำนาจ มีสิทธิ์ไล่คนอื่นออกเหรอ
นี่ฮะ
เออท่านประธานครับ
อืม
คลิปละครนี้เขามีสาม อี พี เนี่ยนะครับแบ่ง
ค่ะ
อืม
part เล่าจุดเริ่มต้นที่ท่านประธานบริษัทเนี่ยคือพลอยชิดจันทร์นำแสดงคุณผู้ชม
ค่ะ
ได้รับแจ้งว่าบริษัทสาขาย่อยเนี่ยมีรปภถูกทำร้ายเข้าโรงพยาบาล
นั่น
พลอยก็เลยปลอมตัวไปเป็นรปภไปเฝ้าประตูบริษัทสาขาย่อยเพื่อไปสืบหาความจริง
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีพนักงานคนไหนคุณผู้ชมฮะตายตายละครไทย
จำไม่ได้เลยว่านี่คือประธานบริษัท
ทำเป็นทัดดาวบุษยาพอติดหนวดเข้าไปก็จำไม่ได้ละครไทย
<laughs> เออ
ก็นี่แหละ
อะไรแบบนี้
ไม่มีใครจำได้เลยว่านี่คือท่านประธานบริษัทหรือ
เออ
เออ
เจ้าของบริษัท
อ่า
เออ
เขาปลอมตัวไปนะใส่หมวกอย่างเดียวนะแว่นตาก็ไม่ใส่นะ
ไม่ไงในแต่ในความเป็นจริงอะ ในสถานการณ์ของบริษัทจริง ๆ อะ บางคนก็ไม่เคยเจอประธานจริง ๆนะ
เออใช่
เพราะประธาน
บางคนเขาไม่เปิดตัว
อ่า เขาไม่เปิดตัว
อืม
เขาก็จะอยู่ทำงานบริหารของเขาไปถูกไหม แต่เพียงแต่ว่าเขา
อืม
เราจะได้เจอหัวหน้าฝ่ายงาน
อ่า
อะไรอย่างงี้แทน อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นไปได้
คือเป็นผู้บริหารระดับสูงระดับ
ใช
ใช
ปฏิบัติอาจจะไม่ค่อย่ได้เจอ
่
ถูกต้องนะคะ
ก็เลยไม่มีก็เลยไม่ยอมทำตามกฎนะฮะก็เลยมีการทะเลาะเบาะแว้งกับพลอยซึ่งเป็นท่านประธานบริษัทเนี่ยนะ
อา
เออ
พนักงานเหล่านั้นเนี่ยรวมหัวกันคุณผู้ชมพูดจาดูถูกรปภ วางอำนาจใหญ่โตทั้งนั้นที่จริงแล้วน้องพลอยเนี่ยเป็นประธานบริษัท
ค่ะ
ตอนสุดท้ายก็มาเฉลยไงฉันนี่แหละ
อืม
ประธานบริษัท
โอ้โหก็เลยเป็นไว่รัลเป็นมีมกันเกิดขึ้นมา
นี
ใช
คนดูเยอะมากเลยนะคะ
่
คนเข้าชมทั้ง สาม อี พี เนี่ยนะคะ สิบ กว่าล้านครั้งเลยนะ ชาวเน็ตก็เลยหยิบวลี ฉันเป็นประธานบริษัทนะคะ มาทำมีมประกอบมุกเล่นใน TikTok เพียบเลยค่ะ คุณผู้ชม
เออคนบันเทิงก็หยิบเอามาเล่นนะฮะคนแรกๆนี่ก็คือพิธีกรตกมันส์บันเทิงของเราพี่เบนชลาทิศฮะ
หนูดูนะเมื่อคืนเนี้ย
ค่ะ
อัดคลิปลงไอจีตัวเองสุดฮาแล้วยังมี
เออ
คือประธานบริษัท
คัตโตะแทนวงลิปตาสิงโตนำโชคเนี่ยก็เล่นกับเขาด้วย
อีพ่อบ้าน จริงๆแล้วผมคือประธาน
ค่ะ
อ่ะเราไปฟังเสียงหน่อยไหม
อีคนรีดผ้า
เอาของพี่เอาคลิปแรกก่อน
เออคลิปคลิปพี่เบน
ของพี่เบนก่อนอะ
คนสวน
จริงๆ แล้วฉันคือประธานบริษัท
อีพ่อบ้าน จริงๆแล้วผมคือประธานบริษัท อีคนรีดผ้า
อืม
จริงๆ แล้วฉันคือประธานบริษัท
อีเบญชลาทิศ จริงๆแล้วฉันคืออาจารย์ยิ่งศักดิ์คนสวน
คือดูเมื่อคืนหลายคนนะ
เนี่ยพี่รู้ไหมคลิปเนี้ยหนูดูก่อนนอนหนูขำมากหนูยังแบบแม่แม่ใจเย็นๆแม่เล่นตัวเองแม่
แต่เราให้พี่เบนเบอร์หนึ่งนะณเวลานี้นะ
อ่าใช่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 
ให้พี่เบนเบอร์หนึ่งเลยนะ
ขำ คือคือแบบว่าเราตอนแรกเราคิดนะ
เลิศ คือคือไม่ได้คือไม่ได้แค่พูดตามแล้วก็พูดแบบเออฉันเป็นประธานบริษัทแล้วจบอะไรอย่างงี้ไงแต่เขามีมุกแบบหยอด
อ๋อ
ต่อ
สร้างมีมให้ตัวเองได้เลยจีริงๆฉันจริงๆแล้วฉันคืออาจารย์ยิ่งศักดิ์
เออเออสร้างม ม
เออ
อะไรอย่างงี้
นะเข้าใจไหม
ทีนี้แววมาว่าอย่างพี่พจน์อานนท์เนี่ยคุณผู้ชมประทานโทษนะด้วยความเคารพพี่พจน์เนี่ยนะฮะพี่พจน์จะเอาทุกอย่างที่กำลังฮิตเนี่ยไปยัดใส่หนังหอแต๋วแตกแหกโควิดไม่ได้จริงๆทราบมาว่าจริงๆตัดต่อเกือบจะเสร็จแล้ว
อืม
นางยังไงรู้ไหมเออ
เมื่อวานนี้
แล้วไงต่อ
นางบอกว่าจะติดต่อคุณพลอยเนี่ยมาเล่นหนังถ่ายเพิ่มหรือไงเนี่ยหอแต๋วแตกแหก
หนูอะ เออ
เออ
โควิด
อะไรจะขนาดนี้
อาบุโกะว่าไง
คือเมื่อวานเนี้ยมีโอกาสได้ไปออกรายการแล้วเจอพี่พจน์อานนท์เลย
เออ เออเออเออ
เออ
เจอต่อหน้าคุยกันอย่างนี้เลยก็ถามพี่พจน์ยังไงอะภาพยนตร์จะฉายวันที่สองธันวาคมแล้ว
อืม
จะเพิ่มเหรอ
เออ
เออนางบอกว่าไงรู้ไหม ถ้าหนังอยากจะให้ฉายเนี่ยคนไทยต้องหยุดสร้างตำนานก่อนจริงๆอะถ่ายจบรอ on air แล้วหนังเรื่องร่างทรงดังก็ไปเอาพระมหาเทวีเจ้ากับคุณทิพย์เนี่ยมาถ่ายเพิ่มอีก
<laughs> มาเล่นร่างทรง
เป็นช็อตร่างทรง
เออ
มาเป็นช็อตร่างทรงอีกล่าสุดเมื่อกี้หนูเพิ่งเข้าไปคอมเมนต์ในไอจีพี่พจน์เลย
เออ
เออเออ
บอกพี่พจน์หนังอ่ะสองธันวาได้ฉายจริงหรือเปล่าถ้าจะเอาพลอยชิดจันทร์มาเล่นอีกพอถ้าเกิดน้องแอนชิลีได้มงสามอ่ะพี่ต้องรอก่อนนะ
เออ
เออ
อีกไม่กี่อาทิตย์เนี่ยเขาจะประกวด
ใช่
รอก่อนไหมเลื่อนจากวันที่สองไปก่อนไหมแล้วมีคนมาคอมเมนต์หนูไงป่ะ
เออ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  เออ
รอปีหน้านะคะพี่บุโกะให้อย่างนั้น
อื
<laughs>
มไม่พี่พจน์เขาถ่ายงอกได้ตลอดเลยเหรอหนูยังไงหนูเคยทำงานกับพี่พจน์
พี่
มุกสด
คืออย่างนี้พี่พจน์เขาเป็นคนที่อ่ะถ้าพูดถึงความ create นะแม่เขาจะจับกระแสเลยว่า
อื ม ใช
ปีนี้อะไรมา
่
อ่า
ปีนี้มีอะไรเด็ดเขาจะรวบรวมทั้งหมดเลย
นี่ เขาเขาถึงเรียกว่าหอแต๋วแตกนี่คือจดหมายเหตุนะ
ใช
เออ
จด
่
จริงจริง
หมายเหตุเลยนะเพราะว่า ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ไหน คุณไปดูตามหอแต๋วแตกได้ในแต่ละในแต่ละภาค
หนูเล่นภาคห้า
อ่า
เออ
ของเขา
เออตอนนั้นมีเรื่องอะไร
อ่ะ เออ
ตอนนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกาหลีกำลังมา
อ่า
อ๋
หนูก็เป็นน้องสาวอาจารย์ยิ่งศักดิ์นี่แหละมา
อ อืม
อ๋อ
สอนภาษาเกาหลีเด็กๆในหอ
อ๋
อืม
ตอนนั้นไอ้ที่บุโกะบอกไงแล้วพอภาคล่าสุดเนี่ยปีที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันอึดอัดอัดอั้น
อ
เออ
อืม
มันไม่ได้มีหนังมา
โควิด
on air ไม่ได้หนังมาฉายมันก็มีเรื่องราวในประเทศไทยเยอะเหลือเกิน
ใช
เอ่อ
ล่าสุดอย่างที่บอกไงถ้าเอาคุณพลอยชิดจันทร์มาถ่ายเพิ่มเนี่ยตัดทันไหมสองธันวา
อ่ะแล้วบทมันจะยังไงอะบทมันจะเป็นยังไงหนู
ไม่อาจจะเหลือประโยคเดียว
เออ
ฉัน
อาจจะ
เดินมาถึงปุ๊บ
เป็นประธานบริษัท
ฉันเป็นประธานบริษัทก็คืออาจจะแบบ
เอาหนูว่านะหนูหนูคิดให้พี่พจน์เลย
เออ เออ
เออ เอาพระมหาเทวีเจ้าเดินเข้าหอแล้วก็ด่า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 คุณพลอยชิดจันทร์เดินมา
อ่ะ
ฉันนี่แหละคือเจ้าของหอแห่งนี้เออตัวจริงไม่ใช่เจ๊แต๋ว
อ่า เราก็เลย
เออ
เออ
ติดต่อหาคุณพลอยชิดจันทร์เลยนะฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงนะล่าสุดเป็นปรากฏการณ์ฉันเป็นประธานบริษัทเนี่ยนะฮะเราก็ทันท่วงทีเหมือนกันเชิญฮะ
ค่ะ <laughs>
เก่งมาก
เราก็ชอบเล่นละครอยู่แล้ว
เออ
<laughs> ชอบแบบมาสายละครอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบเออมันก็เป็นเราที่สุดแล้ว ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสังคม
อืม
เรานั่นแหละ อาจจะแบบใกล้ตัวพลอยด้วย หรือทุกคนทุกคนอาจจะเคยได้เจอ มันได้ได้ให้ข้อคิดหรือได้แง่คิดอะไรกับ
ค่ะ อืม
กับโซเชียลด้วยอะไรอย่างน้อยเขาดูแล้วเพื่อความ entertain เพื่อความสนุกแล้วเขาก็ยังได้ได้อะไรกลับไปด้วยมีมีทีมที่อ่าก็คือช่วยกันเลือกเลือกพล็อตเลือกคอนเทนต์มา แล้วก็ดูบทก็มีบางส่วนที่ที่เราจ้างแบบ
ค่ะ
คนเขียนบท
อา
ช่วยช่วยคิดพล็อตคิดบทใหม่ๆขึ้นมาให้อะไรเงี้ยลูกสาวลูกชายเป็นนักแสดงกันหมด
ค่ะ อืม ค่ะ เออ
ทุกคนทุกคนทุกคนในบ้านโดนหมดแล้วแล้วบางบางคอนเทนต์ที่แบบว่ามันมันเหมาะกับเขาอะไรเงี้ยเขาเล่นได้อย่างเงี้ยเราก็เราก็เอาเขามาเล่นด้วย
<chuckles> ค่ะ
แม่ก็เป็นโค้ช acting ไปอะไรพอแต่แตกจะมีหรือเปล่าเนาะ
<chuckles> ได้รับการทาบทามแล้วใช่ไหมคะ
ก็ก็ เนี่ยรอรอรอพี่พชร์อยู่เหมือนกันค่ะคือถ้าถ้าพี่พชร์ติดต่อมาจริงก็ยินดีเลย ยินดีรับเลย
อืม
say yes เลยแต่จะถ่ายทันไหมเนี่ย
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวรีบรีบไปถ่ายรีบหาคิวไปถ่ายให้เลย
<chuckles>
อ่ะเขาพูดแล้วนะถ้าเกิดพี่พจน์อานนท์จะให้ไปเล่นจะหาคิวเคลียร์คิวไปถ่ายให้เลย
โอ้โฮ ค่ะ นี่ไม่ยากเลย เพราะเขาเป็นประธานบริษัท <laughs>
ใช่พี่พจน์อานนท์น่ะตัวจริงนะ